สวัสดีครับมื้อนี้ มื้อนี้เรามาทำการหมักไก่เนาะครับเนาะ มาเบิ่งเคล็ดลับ สูตรหมักไก่เป็นจั่งใดเอาไปใช้ได้เด้อครับเด้อ นี่แหละครับ ก็มีไม้ ไม้มีไก่เดี๋ยวยังท่านได้ออกมาจาก ตู้เย็น จักหน่อยพุ่นแหละครับ เดี๋ยวมาส้มกันเลยครับ